เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อปรับตัวนี้ก่อน มันคือว่า โอเคอ่ะ <coughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มื้อนี้กินส้ม <coughs> สองคนเฮ้ยอย่ากวนอย่ากวน มันบ่เห็นทางนี้โอ้ ตัวกันยับมานี่โอ้ฮะ ยับมานี่แม่
โอ้
อ่าเห็นบ่ โอเค โอ้ตัวน้อยอยากเข้ากองนำ <laughs> ตัวเล็กอยากเข้ากองนำวันนี้มีสองกองเด้อ <coughs> มีสองกองเนาะอันนี้ โอ้โย สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะเปิดซาก ทำแลเปิดซากก่อน เปิดซากแซ่บบ่ อืม มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดสิกินละมา ขนาดยังบ่ได้กินนะนี่ <coughs> บ่ได้กิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับกล้องอันนี้ อันนี้กล้อง YouTube เนาะ
นี่มะม่วงหั่น
กล้องนี้ลง YouTube เนาะแต่ว่ากล้องนี้เอาไลฟ์สดผ่าน
มะม่วง
my Facebook อ่าบ่ได้ล้างติ บ่ได้ล้างติ ไปล้างไปล้างไป เดินไปล้างพญาติแต่ตัวนี้นี่ล้างแล้วเรียบร้อยเนาะ ตัวนี้ล้างแล้วเรียบร้อย
อันนี้เมื่อกี้ อันนี้เมื่อกี้ไอ้เก็บถึง
เออแต่ตัวนั้นมันตกไปล้าง
มันบ่ตก
มันถึกขี้มู <coughs> โอเค อ๋อเป็นตาแซ่บแต่เสี่ยวมาเด้อมาเด้อเสี่ยวเสี่ยวน้อยเสี่ยวน้อยมาเด้อ อันนี้อยู่เฮือนเอาเด้อเสี่ยวน้อย <coughs> อันนี้แซ่บๆเด้เฮ็ดเองอันนี้นะ เฮ็ดเอง แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้เด้อแต่ว่า ยังบ่ได้ชิมเทื่อ อ่าบัดนี้ สิลองให้เบิ่ง สด กินทั้งแกนมันเด้ มันจึงแซ่บ เอาแกนมันออกเนี่ยบ่แซ่บแหละนี่ อ่ะ
นี่นะ
จ้ะ โอ้ย กล้าบ่นี่ อ่ะลองก่อน คำแรกเลยครับ
โอ้ย
เพื่อนๆ คำแรก <coughs> ลองเบิ่ง อืม โอ้ ปัดมือปัดมือ มันแก่แล้ว เออสุกแล้วเนี่ย อืม มันแก่แล้วแกนมันฟาด อืม เอาแกนออก ฟาดฟาด เด้อผู้ใดอยู่มอ ปล่อยเลย สด สดใส่เลย นี่ ถ้าบ่สดก็คุยก็ได้ เชื่อมั่นเด้อฝีมือ ข้าพเจ้าเฮ็ดเองแซ่บสุด อร่อยสุดในปัตตภีว่าซั่น อืม
ง่ายบ่ได้
บ่หลาย อืม คำแรกเครียดบ่หลายเนาะ
อืม
ตัวอยากเว้าตัวก็เว้าเว้าแม่ <coughs> เว้าแม่ เอ้ยอย่าเปิดเอ้ย เอาเอาเอา เอาสิสดให้ สิเว้าแทนก็ได้เอา เอาบ่โอ้ยตอนปลาแดก พี่น้องพี่น้องตอนปลาแดก นี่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  ปลาแดกแซ่บๆ อืม นะ <coughs> ไปเฮ็ดเด้ตำรวจจับเด้ <coughs> เฮ็ดให้ผู้ใหญ่เดี๋ยวตำรวจจับแหละ <coughs> กินอันสุกแซ่บหยัง กินอันดิบนี่หรอ เอิ้นเอิ้นไปเอิ้นไอ้พงไหม ไปเอิ้นไอ้พงมากินน้ำไหม ไป <coughs> ไป เอิ้นไอ้พงมากินน้ำไหม แซ่บแซ่บไปเด้อ
เออ
แกนออกก่อนเฮ้ย อย่าเนี้ยอย่าเนี้ย <coughs> อ่ะ เอาบ่ อืม กินกิน <coughs> มาเด้อ <coughs> น้องสาว นุช นุชดาวสาวเมืองคง <coughs> น้องสาวแดน้องไผ่แด มาเด้อ มากินน้ำ ลุง มากินน้ำลุง อืม
เผ็ด
อ๋อ สุกล้วยสุกล้วย อ๋อ โอ้ตีลังกาเลย <laughs> กล้องนี้กล้องนี้อันไลน์ลง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> แต่กล้องกล้องตัวนี้เป็น Facebook แต่กล้องนี้ลง YouTube เดี๋ยวเสียว <coughs> ลง YouTube ให้หมู่เพื่อนเบิ่ง โอ้ตีลังกาซำเนาะ โอเคไปนะห้ามแน่งห้ามแน่ง มันสิตีลังกา อ่ะ ยกบ่นี่
ยกนี่
เอาบ่
อืม
บ่ อืม มาเด้อมาเด้อ อืม อืม
No so.
มาเด้อ ขวม เค แอล วาย กินส้มดุแท้ลุงว่าซั่น กินส้มดุแท้ลุง อ่านิสัยบ่ดี บ่ต้องดื้อนั่งดีๆโอ้ นั่งนี่ อย่าไปดื้อเด้ตำรวจจับแล้ว เอ๊ะจะม่อมทำว่า หำแล่ เผ็ดบ่หั่น เนี่ยจะม่อมทำเผ็ดบ่ หม่อมทำทำเผ็ดบ่ บ่เผ็ดเนาะ แซ่บเนาะ อืม
เผ็ด
ไปน้ำเย็นไหมอ่ะเอาน้ำเย็น
เอ๊ะ
เอาน้ำเย็นอยู่กัน ไปยัง
เอ๊ะ ตั้ง
อีไปยัง
เอาไปขึ้นตั้ง
บ่ขึ้นบ่ขึ้นนี่ตก บ่ขึ้นตก <coughs> ตกระวัง <coughs> อันนี้อันนี้คือเอา นั่งกินอยู่ กองอยู่กองต้นนี้เนาะ มากตัวนี้เนาะ กับมากตัวนี้เนาะ ต้นอยู่ทางล่างนี่ แซ่บแซ่บ แซ่บกินดอก <coughs> อ้าวสาแล่ไอ้ หำแล่ตกเด้อ เดี๋ยวแม่ไอตีแหละ <coughs> โอ้ sorry อืม
เหนื่อยเหนื่อยเด็ดได้เหนื่อยย้อนสิ อยู่หันนั่นเลย
So this one is live for my Facebook. This ต้องปล่อยมันตก ลงมาลงมา ไปลงมา เดี๋ยวไม่แย่แหละ ซะเลยเนี่ย ลงมา ลานน้อยขี้เดือเนาะ แล้วมา ไป ลงมา ไป มันสีตกหนนะ ลงมาลงมา เดี๋ยวแม่ไอตื่นมาน่ะ คุณคุณจับไม่แซ่มาคนน่ะ ลงมาลงมา <coughs> หลานน้อยพวกนี้ขี้ดื้อขี้ดื้อ <coughs> อ่าบนลงมาอีก เดี๋ยวตกหัน อืม <coughs> ลงมาแล้วบักขี้ดื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกหันแหละตกหันแหละ จับดีๆ
โดน
จับดีๆ So this I go live for my Facebook and my YouTube channel. So you can follow my YouTube channel on Benz eighty-eight Benz แปดแปดเด้อเอ่อ YouTube ช่องเอ่อช่องช่อง YouTube Benz ภาษาอังกฤษ B E N Z B N Z หรือว่า Z นั่นเองเนาะ B E N Z แล้วก็แปดแปดเนาะ YouTube ของข้าพเจ้าเนาะ ก็เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้ได้เนาะ
เนาะ ตาสุบ
เนาะ อืม <coughs> ตอนนี้กำลัง กำลัง กำลังกินอยู่เนาะผู้ใดผู้ใดอยู่มอก็มากินนำได้เนาะ หมู่เพื่อน หมู่เพื่อนหรือว่าน้องๆ <coughs> ที่ว่าอยู่ ใกล้ๆนี่เนาะมากินนำได้ อืม เดี๋ยวเข้ามา โอ้โห เผ็ดจังเลยว่าไหม
เผ็ดจังเลย
ฮะบ่มีแข้ว เผ็ดจังเลยบ่มีแข้ว <coughs>
นี่ชับทิดยังไง
แจ่วนี่โอ้ ไอเฮ็ดอันนี้ตกใส่ คิดดื้อแท้ มื้ออื่นบ่ซื้อฮอทดอกให้กินแล้ว ดื้อโพด อืม ดีดี <coughs> อยากกินแกนคำ อยากกินก็มาเด้อ อยากกินก็มาโลด อ๋อบัดนี้อยู่ดีไหมอืมทั้งแสบทั้งเผ็ดกินยังอีกฮะพอแล้วพอแล้วมันไล่แล้วนี่อืมกำลังแสบตกซะ Throw away. Never mind. I have lot here. <coughs> มีลายเนาะตกกระช่างมันเออไปล้างไปล้าง <laughs> ไปล้างตกสขี้มูนอ่ะตอนปลาแดกพี่น้องอืมน้อยวิไลอยากกินเด้มาเด้อมาเด้อ <coughs> ลงมากินอยู่ห้วยทองเด้อลงมากินห้วยทองซิตี้เด้อเอาไปฝากมันบ่แซ่บเนาะมากินอยู่ต้นมันนี่แหละแซ่บนี่ต้นอยู่ทางล่างนี่เนาะนั่งกินอยู่นี่เก็บอยู่นี่กินอยู่นี่แซ่บพอแล้วติตกใส่ขี้เป็ดอีกแหละเอาเอาเอาบัดนี้เอาเอาตกใส่ขี้มูไปล้างเด้อ <coughs> โอ้สลัดแท้ <coughs> โอ้บ่ฮู้แนวสิกินแล้วบัดนี้บ่ตกก็ล้างบ่ตกก็ต้องล้างมันมีขี้ฝุ่นไปล้างไว้ไปล้างก่อน โอ้ยเป็นหวัดเป็นไอย้อน มื้ออื่นแล้วเอามาให้กินแหน่โอ้ก็มันบ่แซ่บเอาไปกินอยู่หั่นเนาะมากินอยู่พี่มันแซ่บเอาไปหั่นก็ความแซ่บมันจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด้
ฮะ
เชื่อบ่
เฮ้ยอันนี้อันนี้ก็หันหัน
อืม อ๋อ
นี่ทุ่งตักมา
ตกลงมา
อืม
ตัวอ่ายังบ่เห็นมันตกตอนใดอ้ายเอาใส่ติมากินแม่พอแล้วพอแล้วมาเอาสิกลับปะแล้วนี่หิบกินหิบกลับเด้สิกลับแล้วเด้ฮะ <coughs> กลับห้อยทรายเมื่อห้อยทรายปะแล้วนะ
กับยัง ไล่ไล่มันจะเบิดนะ
เอาไปนำโอ้อ่ะเฮ็ดดื้อแท้ว่ะแซ่บอันสุกนะอันสุกก็แซ่บอ่ะโอ้นี่มะม่วงน้อยเนาะ
เซโอ
เบิ่งซอยทั้งแก่นมันเบิ่งอ้ายอยากกินอะไรก็ตักกินอยู่นี่เด้อสุดอลังการเลยนี่
ฮะ
โอ้ <coughs> น้ำลายแตกเลยโอ้เสี่ยวบุญดำ <coughs> ปัญญาทองมาเด้อเสี่ยวสหายบ่ได้เจอกันโดนนะนี่มาเด้อมาเด้อขึ้นมาโลดปักคาห้วยทองนะบ่ไกลดอก
ตุยตุย
เนาะอ้ายเนาะปักคาห้วยทองบ่ไกลเนาะ
อ่าตุยตุยอ่า
ว้ามีการกินโซอีกอืมอืมอืมแซ่บอีหลีทั้งแซ่บทั้งเผ็ดมาบ่มักอันสุก <coughs> อันดิบนี่แซ่บลอยลอยลอยเห็นบ่มะม่วงลอยมะม่วงลอยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ตำปลาแดกปลาแดกปลาแดกอืม
เอาอย่างอันเดียวอันหนึ่งไอ้ที่เบิ้ง
บ่บ่ อ้าว เบิ่งยังว่ายังบ่แล้วเถอะโด แล้วก่อนก็เบิ่ง
แล้วยังห้อง
ตัวนี้
ตอนตอนค่ำมัน
ตัวนี้ลง Facebook ตัวนี้ลง YouTube เข้าใจ Understand เนาะ <coughs> ล้างมือแล้ว โอ้ยโย <coughs> เอ่อ จดเลยพี่น้อง อืม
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 กับตก
<coughs> อ่ะ เข้าไปใกล้ๆ
แล้วกินแล้ว
อิ่มแล้ว อืม ไปก่อนดู ไปก่อนกลับแล้ว <coughs> เออเลยเนาะ โดยก็บ่ได้เออเลย ด้านหน่อย <coughs> แสงจันทร์ อยากกินเด้มาไหม ตัวเล็ก มาไหม นี่เข้ามานี่ก็ได้เนาะ เข้ามาแม่ <coughs> กินนำเป็นหมู่แด่ กินผู้เดียวสลีกลับแล้ว สลีอิ่มแล้ว มาเด้อมาเด้อ <coughs> ยังกินอีกดนอยู่ มื้อนี้วัน มื้อนี้วันอาทิตย์ <coughs> วันหยุด วันหยุด หยุดพักผ่อนนิดนึง เดี๋ยวก็ต้องทำงานแล้ว มื้อนี้ก็ สวดๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง สวดๆหน่อยหนึ่ง อ้าว กินอีกบ่ทำแหละ
บ่
มายังบ่กิน อืม เปรี้ยวสุดๆ อ่ะคำนี้ <coughs> เกือบสุดท้ายเด้อเพราะว่าเผ็ดเราบ่ไหวละคำนี้คำเกือบสุดท้ายอืม โอเค <coughs> ข้าพเจ้าจะกินคำนี้เป็นคำสุดท้ายเด้อ แล้วก็สิพอแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าศัตรูมาแล้ว <coughs> ศัตรูบุกแล้วเดี๋ยวจะต้องแล่นเข้าห้องน้ำแล้ว โอเค คำสุดท้ายอะ <coughs> เออยังไรเนาะ This still too much. You can come and join with us here. <coughs> โอเค ขอบใจหลายๆที่ติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ติดตามทางไลฟ์สดเนาะอะไรก็ขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตาม Thank you so much for watching and follow, subscribe my channel. Thank you.